สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้เราไปฝึกทักษะการอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันนะคะ ส่วนจะมีคำศัพท์ว่าอะไรบ้างนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ
มาฝึกทักษะการอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันนะคะเด็กๆ A N T ant มด B I R D bird นก C A T cat แมว D O G dog สุนัข E G G egg ไข่ F A N fan พัด G U N gun ปืน H E N hen แม่ไก่ L E G leg ขา M A N man คนผู้ชาย
ค่ะเด็กๆคะนี่เป็นคำศัพท์พื้นฐานจำนวนสิบคำนะคะ ที่เด็กๆจะต้องเรียนรู้ แล้วก็ฝึกอ่านให้คล่องกันนะคะลูกนะคะ เพื่อนำไปประกอบใช้ในการตอบคำถามนะคะ ในการทำแบบประเมินความพร้อมในวิชาภาษาอังกฤษกันนะคะ เอาละค่ะวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ